สำหรับร้านค้านะครับอย่าลืมส่งหน้านี้ด้วยนะครับให้เรากดเข้าที่แอปถุงเงินนะครับ เมื่อ ตอนนี้รู้สึกว่าสมัครได้ทีละ1แอปถูกปะได้ครั้งละแอปเท่านั้นนะครับ เพื่อรับสิทธิ์นะครับให้เราถ่ายรูปแคปหน้าจอ นะครับจับภาพหน้าจอของนี่ก็คือ Food Delivery ที่เป็นโลโก้ LINE MAN ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่วงใน Merchant มาที่ศูนย์ช่วยเหลือ ด้านล่างตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไป มาที่ ตัวติดต่อ ด้านล่างตรงนี้นะครับฝ่ายติดต่อ ฝ่ายบริการลูกค้า อัปโหลดตัวนี้นะครับติ๊กตรงนี้อัปโหลด ตัวนี้นะครับจิ้มเข้าไป ตัวนี้มันก็จะใส่ทำการใส่ตัวให้ นะครับชื่อร้าน นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ นะครับไฟล์ที่ไฟล์ อย่าลืมนะครับร้านค้าร้านไหนก็อย่าลืมส่งกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเลือกไฟล์ถูกไหมดูอีกทีนึงเดี๋ยวเลือกผิด นะครับไฟล์แรกเลยตัวนี้นะครับจิ้มเข้าไป แค่นี้เองนะครับให้กดส่งยืนยัน นะครับ เชี่ย error มีคนส่งเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ กดใหม่ เช็คดูอีกทีหนึ่ง ยืนยัน ขอบคุณสำหรับการแจ้งข้อมูล นะครับเราก็กดออก โอเคเรียบร้อยนะครับ